สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นpower supply นะครับ 650 วัตต์นะครับของNUBWOนะครับก็ผมได้มาแค่ 800 เท่านั้นเองรวมส่งนะคือราคาเขา700 ปลายๆนะครับรวมส่งแล้วก็หักส่วนลดอะไรต่างๆ แล้วผมก็ได้มาอยู่ที่ 803 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันนะครับ
ohmshowstudio.
แต่คือจะบอกว่าร้านนี้ราคานอกจากราคาถูกแล้วนะแล้วคือแบบว่าส่งโคตรเร็วอะนะครับส่งเร็วมากอะพอดี power ผมมันเสียวันศุกร์นะผมก็โหเซ็งนะครับ ของลูกเซ็งก็กะว่าโหกว่าจะได้ของอะไรเงี้ยนะส่งแล้วก็คิดว่าเห็นในรีวิวในคอมเมนต์ใต้คลิปอะเขาก็บอกว่าส่งเร็วส่งเร็วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเร็ว ขนาดนี้ไง ผมสั่งกลางคืนวันศุกร์แล้วอะนะครับ วันนี้วันอาทิตย์บ่ายๆของมาถึงแล้วโหโคตรเร็วเลยนะ เร็วมากเลยครับนี่มาแล้วNUBWO 650 วัตต์นะครับ ตัวนี้ power supply เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเขามีพอร์ตเชื่อมต่อ พอร์ตไฟอะไรบ้างนะ มีสายอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าการใช้งานของสมัยนี้มันก็บางทีการ์ดจออะไรเงี้ยมันต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ตัวบอร์ดก็ต้องแบบ20 pin อะไรอย่างเงี้ย สายแรงภาคจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนี่ครับ หน้าตาเขาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ลีซีรีส์650 วัตต์นะNUBWO N ตัวนี้เป็น NPS นะครับ 020 นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะมีเนี่ย สายนะครับ 24 pin มี CPU นะ 4x4 pin นะครับ มีเป็น PDI ที่เป็น 6 pin เอาไว้ใส่กับการ์ดจอของใครที่มันจะต้องใช้ไฟเลี้ยงครับ มี SATA ให้ 6 นะครับ แล้วก็มีตัว pin ที่มันเป็น Molex ตรงนี้คูณ 3 อันนะครับผม วัตต์ออก 650 วัตต์นะครับ 12 โวลต์ output maximum 74 แอมป์นะ ก็สเปคก็ดูประมาณตามนี้ไปนะครับ IDE Port 3 Port SATA 6 24 pin 1 port 12 ตามนี้นะครับ นี่คือเป็นสเปค ทั้งหมดของเขานะครับ ดูของจริงกันเลย ช่วยแกะด้านนี้มาแล้ว มีเป็น cable tie ให้แล้วก็มีน็อตมาให้ 4 ตัวนะครับ นี้เป็นใบรับประกัน มีสาย power สาย power นะครับ ปึ๊บมาแค่นี้ ตรงแบบเร็วมากโคตรเร็วเลย แล้วก็สวยมากนะครับ มาแล้ว สวยดีนะครับ คือเนื้อมันยิงเป็นเหมือนแบบมันเป็น texture กล่องตัวกล่องมันเป็นแบบทรายๆมานะเป็นทรายๆนะเนื้อมันจะแบบสากๆอะนะครับ จะเปิดปิดตรงนี้พัดลมตรงนี้ ก็มีสเปคตรงนี้บอกเหมือนกับ ที่กล่องเขานะครับ อ๋อนี่เป็นเขามีใบเสร็จมาให้ราคาเนี่ย789นะครับ ให้ดูหน่อยสิ นี่นะครับ24 pin อันนี้ใส่บอร์ดนะครับ24 pin จะเป็นแบบนี้ สามารถที่จะถอดออกได้ใส่กับบอร์ดรุ่นเก่าที่มีแค่20 pin ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น power นะ 4x4 นะครับ แยกออกมาเป็น2อันแบบนี้ power ใส่กับCPU นะครับ power ของ CPU 4x4 นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้แยกไว้นะอันไหนที่พูดไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น6นะครับ เป็น6 pin ที่เอาไว้ใส่กับ การ์ดจอนะครับผมเอามาให้2อันเลยนะครับเผื่อใครใส่การ์ดจอ2ตัวที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นSATA อันนี้เป็นพอร์ตรุ่นเก่านะ IDE SATA มี6มั้งที่เขาบอกนะครับ1 2 3 4 5 6โอเคครบนี่นะ6หัวนะพอร์ตไฟเลี้ยง ไฟเข้า SATA นะครับ นี่กระจุกนี้เลย มันจะมี3เส้นนะเส้นละ2หัวนะครับเส้นละ2หัวแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นสำหรับ IDE นะครับเพราะนั้น IDE ก็จะมีทั้งหมด4มี3เส้นนะครับ IDE จะมีให้3หัว IDE จะมี3หัวนะครับ เป็นพอร์ตที่ไปฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่านะฮาร์ดดิสก์ใครเป็นรุ่นเก่าหรือว่าต่อกับพวกระบบไฟเลี้ยงอะไรต่างๆของตัว กล่องตัวเคสมันนะครับตัวเคสอ่ะบางทีมันใช้ไฟเลี้ยงมันจะเป็นพอร์ตแบบนี้อยู่ นะแล้วก็มี IDE 6 พอร์ตโอเคเดี๋ยวไปลองต่อกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ NUBWO นะครับขอข้ามขั้นตอนในการประกอบไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่แทนที่เก่าเข้าไปเฉยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับในเรื่องของการเสียบ pin ต่างๆนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้ที่เสียบ pin ของตัวpower ของตัว CPU เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็น4 pin นะครับ นี่ก็เป็น24 pin นะครับผมของบอร์ด ATX นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวSATA นะครับเรียบร้อยดีนะครับ ฮาร์ดดิสก์2ตัวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เยอะมากการ์ดจอก็ การ์ดจอนี้ก็เป็นASUS นะครับผม ASUS GTX 1050 นะครับ2 กิกนะครับ CPU ก็จะเป็น i7 นะครับตัวGen 4 นะครับ 4790 หรือไงเนี่ยนะครับเมนบอร์ดก็เป็น MSI นะครับผม RAM 16 กิกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการทดสอบลองเปิดใช้งานกันตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับสายก็ค่อนข้างรกหน่อยนะตอนแรกร้านเขาประกอบมาสายละเอียดเรียบร้อยดีมากพอมารื้อประกอบก็ทำได้ไม่เหมือนเขาแล้วนะครับ โอเคครับต่อปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองทดสอบเปิดดูกันนะครับว่า power เราเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดสวิตช์ข้างหลังก่อนนะครับ ปึ๊บเปิดแล้ว ตัวนี้มันมีไฟอะไรเยอะเหมือนกันนะครับ มีไฟที่พัดลมมีไฟที่หน้าเครื่องด้วยผมรีวิวไปแล้วคอมของเซ็ตชุดนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับสวยดีนะครับแล้วก็จะส่งเร็วมากนะครับมาจากสุราษฎร์นะครับเป็นร้าน จำชื่อร้านไม่ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันใครที่สนใจคอมมือ2ชุดนี้นะครับคือมันจะเป็นชุดผสมครับ ชุดผสมมือ1ผสมมือ2อะไรเงี้ยพัดลม CPU อาจจะมือ2นะครับแรมมือ1นะครับแต่ว่าการ์ดจอนี้ผมมีของผมเองอยู่แล้วนะครับ โอเคแจ่มเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะครับ650 วัตต์แล้วก็มันมีแบรนด์ด้วยเป็นของ NUBWO เขานะครับซึ่งรับประกัน1ปีนะครับจะส่งโคตรเร็วนะครับบอกเลยว่าจะส่งเร็วมากทันเขาก็คงเข้าใจแหละครับว่าคอมคนที่ซื้อเนี่ยก็คือคอมเสียเพราะฉะนั้นคอมเสียคนเขาก็ต้องอยากให้มันส่งเร็วๆนะส่งเร็วดีนะครับใช้ได้แล้วผมเห็นในรีวิวกันเขารีวิวกันในไอ้ใต้ไอ้รีวิวของตัวแอปเขาอะนะครับ เนี่ยในนี้คือซื้อมาจาก Lazada นะครับเขาก็รีวิวกัน ข้างใต้สินค้าตรงช่องที่ให้รีวิวโอ้โหจัดส่งเร็วจัดส่งเร็วจัดส่งเร็วมากเราก็ มันจะส่งเร็วทันที่เราต้องการหรือเปล่าวะอะไร แล้วส่งเร็วจริงๆนะครับ800 บาทนะครับจริงๆมันราคาอยู่ที่789หรือไงเนี่ยนะครับแล้วก็ค่าจะส่งแล้วก็หักส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้นะครับเสียงเงียบมากนะครับเสียงเงียบจริงๆนะครับเสียงพัดลมนี่แบบโหเงียบแบบเฮ้ยมันเงียบจังวะมันจะ work เปล่าวะอะไรเงี้ยเสียงเงียบนะครับเสียงเงียบกริบเลยนะครับ ไม่ได้มีสัญญาณเสียงดังรบกวนอะไรเลยเสียงเงียบดีมากครับจะได้ครับ โอเคใครสนใจตามลิงก์ไปนะใครกำลังมองหาอยู่นะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มี port เชื่อมต่อกับป้อน power ป้อนไฟอะไรต่างๆก็มาอย่างพอเพียงนะครับ ก็สมราคานะ650 วัตต์นะครับ ลีกตัวนี้ NPS-020 นะครับสเปคแรงราคาไม่แพงที่สำคัญจัดส่งเร็วมากทันใช้งานแน่นอนนะครับถ้าคอมใครมีปัญหานะครับ 1-2 วันถึงนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ